รูปแบบการเรียนการสอนแบบ Storyline ความเป็นมาของรูปแบบการสอนแบบ Storyline คิดค้นและพัฒนาในสกอตแลนด์ โดยสตีฟ เบล และแซลลี่ ฮาร์กเนส เป็นวิธีที่ใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง จะมีการผูกเรื่องแต่ละตอนให้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง และเรียงลำดับเหตุการณ์ หรือการกำหนดเส้นทางเดินเรื่อง โดยใช้คำถามหลักเป็นตัวนำ สู่การให้ผู้เรียนทำกิจกรรมหลากหลาย เพื่อสร้างความรู้ด้วยตนเอง เป็นการเรียนตามสภาพจริงที่มีการบูรณาการระหว่างวิชา เพื่อเป้าหมายพัฒนาศักยภาพของผู้เรียน
แนวคิดและทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับ Storyline วิธีการสอนแบบ Storyline เน้นแนวคิดนักเรียนเป็นศูนย์กลางของจอห์น ดิวอี้ ที่ว่าเด็กต้องมีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงกับการเรียนรู้ของตนเอง ในวิธี Storyline นั้น ผู้สอนเน้นคุณค่าของประสบการณ์เดิมและทักษะเดิมของนักเรียน ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญในการสร้างความรู้และประสบการณ์ใหม่ของผู้เรียน
ลักษณะเด่นของการสอน 1. กำหนดเส้นทางการเดินเรื่องและจัดเรียงเป็นตอนๆ ด้วยการใช้คำถามหลักเป็นตัวกำหนดกิจกรรมเพื่อการเรียนรู้ 2. เน้นการใช้กิจกรรมให้สอดคล้องกับคำถามหลักและเนื้อหาการผูกเรื่อง ซึ่งมีดังนี้ 1. ยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง 2. ยึดกลุ่มเป็นแหล่งความรู้เพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน 3. ให้ผู้เรียนสร้างความรู้ด้วยตนเอง โดยเน้นกระบวนการควบคู่กับความรู้ 4. เน้นการนำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน 3. เน้นให้ผู้เรียนสร้างความรู้ด้วยตนเอง โดยมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมอย่างกระฉับกระเฉง เกิดการเรียนรู้อย่างมีความหมาย พัฒนาผู้เรียนทางด้านสติปัญญา ด้านอารมณ์เจตคติ และด้านทักษะปฏิบัติ เป็นวิธีการสอนให้การสร้างโอกาส ความรู้ด้วยตนเองอย่างเป็นอิสระ รับผิดชอบต่อความรู้ที่สร้างขึ้น ซึ่งจะนำไปสู่การเรียนรู้อย่างตลอดชีวิต
4. เป็นการเรียนตามสภาพจริง มีการบูรณาการระหว่างวิชา 5. มีเหตุการณ์เกิดขึ้นเพื่อให้ผู้เรียนได้แก้ปัญหาและเรียนรู้ 6. แต่ละเรื่องหรือแต่ละเหตุการณ์ที่กำหนด ต้องมีสิ่งที่ระบุดังต่อไปนี้ 1. กำหนดฉาก โดยระบุสถานที่และเวลาโดยเฉพาะ 2. ตัวละคร อาจเป็นคนหรือสัตว์ 3. วิถีการดำเนินชีวิตเพื่อใช้การศึกษา 4. ปัญหาที่รอการแก้ไข บทบาทของครู 1. เป็นผู้เตรียมการในเรื่องต่างๆ ได้แก่ 1. กรอบแนวคิดของเรื่องที่จะสอน โดยเขียนเส้นทางการเดินเรื่อง และกำหนดเรื่องเป็นตอนๆ โดยแต่ละหัวข้อเรื่องในแต่ละตอนได้มาจากการบูรณาการ 2. เตรียมคำถามสำคัญหรือคำถามหลัก เพื่อใช้กระตุ้นผู้เรียนให้คิด วิเคราะห์ และลงมือปฏิบัติ
2. เป็นผู้อำนวยความสะดวกระหว่างการเรียนการสอน เช่น 1. เป็นผู้นำเสนอ เช่น นำเสนอประเด็น ปัญหา 2. เป็นผู้สังเกต สังเกตขณะผู้เรียนตอบคำถาม รวมทั้งสังเกตพฤติกรรมอื่น ๆ ของผู้เรียน 3. เป็นผู้ให้กระตุ้น กระตุ้นความสนใจผู้เรียน เพื่อให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมอย่างแท้จริง 4. เป็นผู้ให้ในการเสริมแรง เพื่อให้เพิ่มความถี่ของพฤติกรรมของการเรียน 5. เป็นผู้แนะนำ 6. เป็นผู้จัดบรรยากาศให้บรรยากาศการเรียนการสอนดี ทั้งการด้านกายภาพและจิตสังคม เพื่อให้ผู้เรียนเรียนอย่างมีความสุข 7. เป็นผู้ให้ข้อมูลย้อนกลับ ให้การพูดข้อดี ข้อบกพร่อง เพื่อให้พฤติกรรมคงอยู่หรือปรับปรุงแก้ไข 8. เป็นผู้ประเมิน ควรมีการประเมินเป็นผลระยะระยะ ประเมินกระบวนการ พฤติกรรมระหว่างหาความรู้ และประเมินผลงาน ซึ่งอาจเป็นองค์ความรู้หรือผลงาน สื่อการเรียนการสอนแบบ Storyline ที่เหมาะสำหรับเด็กปฐมวัย 1. การเรียนรู้เลขผ่านการผจญภัยของตัวละคร สร้างตัวละครเด็กที่ต้องการผจญภัยในโลกของตัวเลข ให้เด็กๆเลือกเส้นทางต่างๆ โดยใช้ตัวเลขในการตัดสินใจ 2. การสร้างเรื่องราวเกี่ยวกับสัตว์ เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับสัตว์ที่มีลักษณะพิเศษ ให้เด็กมีโอกาสในการวาดรูปหรือสร้างสัตว์เลียนแบบ 3. การนำเสนอคุณค่าทางจริยธรรมผ่านเรื่องราว สร้างตัวละครหรือสถานการณ์ที่เด็กสามารถเรียนรู้และเห็นคุณค่าผ่านทางจริยธรรมได้ เน้นให้เด็กเข้าใจความหมายของคำพูดและการกระทำที่ดี
4. การสร้างเรื่องราวเกี่ยวกับธรรมชาติ เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับธรรมชาติ การเปลี่ยนแปลงของฤดูกาล หรือวงศ์ตระกูลของพืช การสร้างกิจกรรมที่เชื่อมโยงกับการนับจำนวนใบไม้ การสังเกตลักษณะของพืช หรือประโยชน์ของธรรมชาติ 5. การสร้างเรื่องราวในโลกของสี สร้างเรื่องราวที่มีตัวละครที่มีสีสันสดใส ให้เด็กมีโอกาสทดลองการผสมสีหรือสร้างภาพวาดด้วยตนเอง อุปกรณ์ที่สามารถใช้ในการสร้าง Storyline สำหรับเด็กปฐมวัย 1. ภาพนิ่งและภาพเคลื่อนไหว ใช้ภาพนิ่งที่สวยงามและน่าสนใจ สามารถใช้โปรแกรมสร้างภาพเคลื่อนไหวหรือวิดีโอ 2. ตำแหน่งตัวละคร การใช้ตัวละครที่สามารถเคลื่อนไหวได้ เช่น ตุ๊กตาที่สามารถเคลื่อนไหวได้ จะทำให้เด็กมีประสบการณ์ที่มีชีวิตชีวามากขึ้น 3. กระดานหรือไพ่ตัวเลข ใช้กระดานหรือไพ่ตัวเลขเพื่อให้เด็กมีโอกาสในการเรียนรู้เลขและการนับ 4. สื่อการทดลอง สามารถใช้วัสดุทดลองที่เป็นมือหรือเครื่องมือที่เหมาะสมกับเนื้อหาของ Storyline 5. สื่อการสร้างภาพ ใช้กระดาษ สี และวัสดุศิลปะเพื่อให้เด็กสร้างภาพวาด สามารถใช้ได้ทั้งแบบทำเอง หรือใช้ตัวช่วยเสริมที่ช่วยในการสร้างภาพ
6. ไดอะแกรม ใช้ไดอะแกรมเพื่อสร้างแผนผังของเรื่องราว หรือการเชื่อมโยงระหว่างตัวละคร ทำให้เด็กเห็นภาพรวมและความเชื่อมโยงของเนื้อหา 7. แสดงผลแบบ interactive การใช้เทคโนโลยีนี้สามารถทำให้เด็กมีประสบการณ์การเรียนรู้ที่มีความสนุกและแปลกใหม่ การจัดสภาพแวดล้อมของรูปแบบการสอน Storyline 1. การสร้างพื้นที่ที่เหมาะสม ตั้งห้องเรียนในที่ที่มีแสงสว่างและอากาศถ่ายเทดี สร้างบรรยากาศเพื่อให้เด็กได้ทดลองต่างๆ 2. การใช้วัสดุสร้างสรรค์ จัดหาวัสดุสร้างสรรค์ที่เหมาะสมกับเนื้อหาของ Storyline เช่น กระดาษ สี ตุ๊กตา และวัสดุศิลปะ
3. การตกแต่งห้องเรียน ตกแต่งห้องเรียนให้เหมาะสมกับเนื้อหาของ Storyline ด้วยภาพวาด หรือการใช้ภาพพิมพ์ หรือตกแต่งที่สามารถสร้างบรรยากาศและสร้างความน่าสนใจ 4. บรรยากาศเสียง สร้างบรรยากาศเสียงที่เหมาะสม เช่น การใช้เพลงหรือเสียงพื้นที่ที่เข้ากับ Storyline ใช้เสียงเพื่อเพิ่มประสบการณ์การเรียนรู้ เช่น เสียงของตัวละครหรือสถานที่ 5. การจัดกิจกรรมตามเนื้อหา จัดกิจกรรมที่เชื่อมโยงตรงกับเนื้อหาของ Storyline ในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม 6. การให้โอกาสสำหรับนักเรียนประกอบเรื่องราว ให้โอกาสในการนั่งรวมกันเพื่อพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวหรือแบ่งปันความคิดเห็น
7. การให้สนับสนุน สร้างบรรยากาศที่เต็มไปด้วยสนับสนุนจากคุณครูและเพื่อนร่วมชั้น ให้เด็กมีความมั่นใจในการแสดงความคิดเห็น 8. การให้ข้อมูลเพิ่มเติม จัดหาหนังสือที่เสริมที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับเนื้อหาของ Storyline การให้ข้อมูลเพิ่มเติมที่เป็นประโยชน์สามารถกระตุ้นความสนใจและการเรียนรู้เพิ่มเติมของเด็ก
ตัวอย่างการสอนและจัดการเรียนรู้แบบ Storyline สำหรับเด็กปฐมวัย หัวข้อ การสร้างเรื่องราว การผจญภัยในป่า วัตถุประสงค์ 1. ส่งเสริมการพัฒนาทักษะการอ่านและการเขียน 2. สนับสนุนการสร้างสรรค์และความคิดสร้างสรรค์ 3. ส่งเสริมการทำความเข้าใจและความจินตนาการ กิจกรรม 1. การแนะนำเรื่องราว อ่านบทนำของเรื่องราว การผจญภัยในป่า และสร้างความตื่นเต้นในเด็ก 2. การสร้างตัวละคร ให้เด็กสร้างตัวละครของพวกเขาที่จะเป็นตัวนำในเรื่องราว เชิญเด็กวาดรูปตัวละครและเขียนบรรยายเกี่ยวกับลักษณะทั้งกายภาพและบุคลิกภาพ 3. การเปิดเรื่อง เริ่มต้นเรื่องราวและปลายทางที่ต้องการถึง ให้เด็กนึกภาพหรือเขียนเรื่องเล็กๆ เกี่ยวกับเรื่องราว 4. การกำหนดฉาก ให้เด็กเลือกสถานที่และบรรยากาศในฉากต่างๆ ของเรื่องราว เชิญเด็กเขียนบรรยายเพื่ออธิบายฉากและความรู้สึก 5. การพัฒนาเรื่องราว ให้เด็กเพิ่มเติมเรื่องราวด้วยการเพิ่มการแสดงหลายฉาก ส่งเสริมให้เด็กใส่ความคิดสร้างสรรค์เพื่อต่อเนื่องจากฉากก่อนหน้า 6. การแสดงผล เชิญเด็กนำเรื่องราวของพวกเขามาแสดงต่อเพื่อนๆ หรือผู้ที่สนใจ สนับสนุนการให้คำปรึกษาและชื่นชมผลงานของเด็ก 7. การสนับสนุน ให้หนังสือที่เกี่ยวข้องเพื่อส่งเสริมความเข้าใจเพิ่มเติม สนับสนุนการใช้สื่อต่างๆ เช่น รูปภาพ วิดีโอ หรือเสียง เพื่อเสริมสร้างประสบการณ์ การประเมิน การบรรยายทักษะการสร้างเรื่องราวและการเขียน การแสดงต่อผู้อื่นและการสื่อสาร ความคิดสร้างสรรค์และการทำความเข้าใจเนื้อหา การสอนและจัดการเรียนรู้แบบ Storyline ช่วยส่งเสริมทักษะการอ่าน เขียน การนึกภาพ และการสร้างสรรค์ในเด็ก และให้โอกาสในการแสดงความคิดสร้างสรรค์ของพวกเขา ผ่านการสร้างเรื่องราวและการแบ่งปันกับผู้อื่น
ข้อดีและข้อจำกัดของวิธีการจัดการเรียนรู้แบบ Storyline ข้อดีนะคะ การเรียนรู้แบบ Storyline ผู้เรียนและผู้สอนเป็นเหมือนหุ้นส่วนกัน ครูวางโครงเรื่อง ผู้เรียนเป็นผู้ลงรายละเอียดที่มาจากประสบการณ์ชีวิต และสร้างการเรียนรู้ใหม่ที่เชื่อมต่อจากความรู้เดิม มีการแลกเปลี่ยนความคิดและเคารพในความคิดเห็นของกันและกัน ผู้เรียนมีความรู้สึกเป็นเจ้าของในผลงานที่สร้าง และกลายเป็นแรงผลักดันในการแก้ไขปัญหา
2. ข้อจำกัด กิจกรรมนี้อาจเหมาะสมกับเด็กเล็กมากกว่าเด็กโต และค่อนข้างใช้เวลาในการเรียนรู้ ผู้จัดทำ นางสาวนพมาศ วงศ์เลิศ เลขที่ 29
และนางสาวเมธินี ณัฐวิทย์ เลขที่ 30 เซกบี
สาขาการศึกษาปฐมวัย คณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ขอบคุณและสวัสดีค่ะ